ของปลาเทราเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการตอบรับดีมากในทุเรียนเล็กในสูตร เก้าสามสาม กับพี่ยามพอยต์หลักของเราที่เรามีและแตกต่างเพื่อนคืออินทรีย์วัตถุของเราสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในตัว เก้าสามสาม ครับพี่ยาม เก้าสามสาม ของเราเนี่ยทำไมมันถึงตอบโจทย์กับทุเรียนเล็กมากเพราะหนึ่งนะครับมันไปปรับโครงสร้างดินพี่ครับ
ทีนี้พอน้องเบสพูดถึงอินทรีย์วัตถุ
ครับ
น่าสนใจมากเลยคำว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ยถ้าเรามองในรูปที่ว่าให้ชาวสวนเข้าใจง่ายๆนะเนี่ยพวกเนี้ย
อืม มันต้องปริมาณเท่าไหร่ถึงจะพอ
ปัญหาของเกษตรกรก็คือว่าบางทีเราไปซื้อดินมานะมันเป็นดินแดงๆเลย
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าดินเนี้ยมันดี มันดีคือมันแค่ระบายน้ำระบายอากาศดีแต่มันไม่มีอินทรีย์วัตถุพอมันปลูกเนี่ยมันจะต้นแค่แกนจะโตช้ามากเลยเพราะนั้นเนี่ยก็แนะนำเรื่องของอินทรีย์วัตถุ
ครับ อินทรีย์วัตถุเนี่ยครับเดี๋ยวต้องบอกพี่ยามนี้ก่อนเมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องโครงสร้างดินแต่ทีเนี้ยนะครับปุ๋ยปลาเทราแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะชวนกันคุยเรื่องของสุขภาพของดินที่ดีโครงสร้างดินเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วหนึ่งเม็ดดิน
ครับ
ต้องมีโครงสร้างอากาศต้องมีโครงน้ำที่ดี
ใช่ น้ำ เรื่องเม็ดดินเขาก็จะแบ่งเป็นอนินทรียสาร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อินทรียสารหรืออินทรีย์วัตถุ
ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำยี่สิบห้าอากาศยี่สิบห้า
คือโครงสร้างดินที่ดีแต่ทีนี้นะครับดินสุขภาพดีเนี่ยนะครับที่ปลาเทราเราให้ความสำคัญก็คือหนึ่งดินเนี่ยต้องมีจุลินทรีย์สองดินต้องมีธาตุอาหารและสามนะครับดินต้องมีโครงสร้างดินที่เหมาะกับการปลูกพืชนั่นแหละครับหนึ่งเราตอบโจทย์ไปแล้วเรื่องของโครงสร้างดินสองเนี่ยครับที่บอกว่าปุ๋ยปลาเทราเนี่ยเรามีอินทรีย์วัตถุที่จะไปช่วยในเรื่องของโครงสร้างดินและธาตุอาหารในดินถ้าสังเกตดินง่ายๆดินที่เห็นเนี่ยจะมีค่อนข้างเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับก็หมายถึงว่าอาจจะมีการขาดธาตุอาหารค่อนข้างจะเป็นดินร่วนทรายดินอาจจะไม่มีการเก็บน้ำครับพี่ยามก็คือดีในเรื่องของการระบายน้ำ
อ่า ครับ ครับ ครับ
น้ำอาจจะไม่ขังแต่เมื่อเจอสภาวะแล้งแล้วเนี่ยต้นไม้อาจจะสูญเสียน้ำได้ง่าย โอ เอ็ม หรืออินทรีย์วัตถุนะครับก็จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างดินทำให้ดินเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีขึ้นสองพอดินสุขภาพดีปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จำเป็นต้องมีนั่นคือสารอาหารธาตุรองธาตุเสริมนะที่เราเติมเข้าไปในปุ๋ยตาปลาเทราเนี่ย นะครับมันจะอยู่ในดินเลยนะครับทั้งแคลเซียมอะมิโนโปรตีนทั้งจุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งที่บอกว่าสำคัญมากนะครับจะอยู่ในดินพร้อมกับการปลูกทุเรียนอยู่แล้ว
ครับ